เหตุผลข้อแรก เราคงไม่สามารถ พิสูจน์ได้ แต่พระพุทธองค์ ตรัสไว้ว่าการเกิดเป็นมนุษย์ ยากมาก และเป็นโชคอย่างยิ่งลาภอย่างยิ่ง แล้วปัจจัยเหตุปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้เราได้เกิดเป็นมนุษย์คือการรักษาศีลห้า ในชาติก่อน ฉะนั้นถ้าเรารักษาศีลห้า ในชาติปัจจุบัน ก็เป็นการรับประกันความปลอดภัย ในการวิ่นว่ายตายเกิดต่อไป อันนี้เป็นข้อแรกซึ่งซึ่ง เป็นเรื่องของศรัทธาว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ แต่สิ่งที่เราพิสูจน์ได้ ก็คือทุกคน ต้องการความปลอดภัยความรู้สึกปลอดภัยเป็นพื้นฐาน ความสุขที่เราคาดไม่ได้ แล้วในเมื่อเราทุกคนยัง ยังมีกิเลสอยู่ ทำยังไงเราจึงจะได้อยู่ด้วยกัน ในลักษณะที่ทุกคนจะรู้สึกปลอดภัย ถ้าหากว่าเราประกาศ เราสัญญาไว้กับคนรอบข้างว่าถึงแม้ว่าบางครั้งบางคราวแล้วโกรธแล้วแค้น เราจะไม่เบียดเบียนใครเป็นอันขาด ถึงแม้ว่าเรายังมีความ โลภอยากได้อยากอยากได้นั่นอยากได้นี้ เราสัญญาไว้ว่าจะไม่ จะไม่ทำ จะไม่ ถือสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้เป็นอันขาด <coughs> สำหรับผู้ที่มีคู่ครองแล้วก็ยัง ถึงแม้ว่าเรายังอาจจะรู้สึกคนอื่นเขาน่ารักบ้างเขาอาจจะรู้สึกชอบเขาบ้างแต่ว่าเราสัญญาไว้กับคู่ครองว่าเราจะไม่ทำอะไรไม่พูดอะไรเพราะความรู้สึกอย่างนี้เราจะจงรักภักดีตลอดไป ถึงแม้ว่าบางทีเราก็คิดอยากจะ โกหกเพราะกลัวเขาจะเสียความเคารพกลัวเราจะขาดผลประโยชน์กลัวหรือว่าอยากได้อยากได้นั่นอยากได้นี้เราจะไม่พูดเท็จเป็นอันขาด แล้ว สี่ข้อนี้ก็คือการให้ความรู้สึกปลอดภัยกับคนรอบข้างทำให้คนอยู่ต่างไว้วางใจซึ่งกันและกัน มีความสงบร่มเย็นกันได้ แต่ถ้าข้อที่ห้าไม่อยู่เราจะรับรองตัวเองไม่ได้ เพราะถ้าดื่มเหล้าหรือใช้ยาเสพติดแล้วความยับยั้งชั่งใจความละอายความเกรงกลัวจะลดน้อยลงรับประกันรับรองตัวเองไม่ได้ แต่เราก็ต้องเพิ่มข้อที่ห้าด้วย เพื่อเราจะอยู่ด้วยกันอย่าง ไว้วางใจซึ่งกันและกัน อย่างเป็นมิตรต่อกันและกัน